สวัสดีค่ะ วันนี้สิริจะมาบรรยายคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีคำสั่งไม่รับคำฟ้อง การยื่นอุทธรณ์เมื่อพ้นกำหนดระยะเวลา แต่จนถึงวันฟ้องคดียังไม่ได้รับแจ้งผลการพิจารณาอุทธรณ์ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ศาลปกครองสูงสุดพิเคราะห์แล้วเห็นว่า พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและ วิธีพิจารณาคดีปกครองมาตรา เก้า วรรคหนึ่งบัญญัติว่าศาลปกครองมีอำนาจพิจารณาพิพากษาหรือมีคำสั่งในเรื่องดังต่อไปนี้ วงเล็บ หนึ่ง คดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการออกกฎ คำสั่งหรือการกระทำอื่นใด และมาตรา สี่สิบสอง วรรคสองบัญญัติว่าในกรณีที่มีกฎหมายกำหนดขั้นตอนหรือวิธีการสำหรับการแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายในเรื่องใดไว้โดยเฉพาะ การฟ้องคดีปกครองในเรื่องนั้นจะกระทำได้ต่อเมื่อมีการดำเนินการตามขั้นตอนและวิธีการดังกล่าว และได้มีการสั่งการตามกฎหมายนั้น หรือมิได้มีการสั่งการภายในเวลาอันสมควร หรือภายในเวลาที่กฎหมายนั้นกำหนด และพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง มาตรา สาม วรรคหนึ่งบัญญัติว่า วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองตามกฎหมายต่างๆให้เป็นไปตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ เว้นแต่ในกรณีที่กฎหมายใดกำหนดวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเรื่องใดไว้โดยเฉพาะ และมีหลักเกณฑ์ที่ประกันความเป็นธรรมหรือมีมาตรฐานในการปฏิบัติราชการไม่ต่ำกว่าหลักเกณฑ์ที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ มาตรา ห้า บัญญัติว่าในพระราชบัญญัตินี้ คำสั่งทางปกครอง หมายความว่าวงเล็บ หนึ่ง การใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ ที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลในอันที่จะก่อ เปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับ หรือมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการถาวรหรือชั่วคราว และมาตรา สี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง บัญญัติว่าภายใต้บังคับมาตรา สี่สิบแปด ในกรณีที่คำสั่งทางปกครองใดไม่ได้ออกโดยรัฐมนตรี และไม่มีกฎหมายกำหนดขั้นตอนอุทธรณ์ภายในฝ่ายปกครองไว้เป็นการเฉพาะ ให้คู่กรณีอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองนั้น โดยยื่นต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครอง ภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ตนได้รับแจ้งคำสั่งดังกล่าว ปรับข้อเท็จจริง เขตอำนาจศาล ผู้ฟ้องคดีนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้มีคำพิพากษาหรือคำสั่ง เพิกถอนคำสั่งที่ไม่ต่อใบอนุญาตผลิตสุรา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ผู้ฟ้องคดีนั้น เห็นว่า หนังสือกรมสรรพสามิตที่ไม่อนุญาตให้ผู้ฟ้องคดีต่อใบอนุญาตผลิตสุรา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีลักษณะเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ ที่มีผลเป็นการระงับซึ่งสิทธิของผู้ฟ้องคดี จึงมีลักษณะเป็นคำสั่งทางปกครอง ตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง คดีนี้จึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่งวงเล็บ หนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง ข้อสังเกตการเขียนความหมายของคำสั่งทางปกครองให้เขียนในเขตอำนาจศาล เงื่อนไขการฟ้องคดี เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่า กรมสรรพสามิตไม่อนุญาตให้ผู้ฟ้องคดีต่อใบอนุญาตผลิตสุรา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผู้ฟ้องคดีได้รับหนังสือดังกล่าวเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อไม่มีกฎหมายเฉพาะกำหนดขั้นตอนหรือวิธีการอุทธรณ์คำสั่งไว้โดยเฉพาะ จึงต้องนำขั้นตอนและวิธีการตามมาตรา สี่สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมาใช้บังคับ ทั้งนี้เป็นไปตามมาตรา สาม แห่งพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าว กล่าวคือ ผู้ฟ้องคดีจะต้องอุทธรณ์คำสั่งพิพาท โดยยื่นต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครอง ภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ผู้ฟ้องคดีได้รับแจ้งคำสั่งดังกล่าว เมื่อผู้ฟ้องคดีได้รับคำสั่งพิพาทเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ฟ้องคดีจึงต้องยื่นอุทธรณ์คำสั่ง ต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่สองภายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การที่ผู้ฟ้องคดียื่นอุทธรณ์ต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่สองเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงเป็นการยื่นอุทธรณ์เมื่อพ้นกำหนดระยะเวลา สิบห้า วันนับแต่วันที่ผู้ฟ้องคดีได้รับแจ้งคำสั่ง กรณีจึงถือว่าผู้ฟ้องคดีมิได้ดำเนินการตามขั้นตอนหรือวิธีการสำหรับการแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายในเรื่องการอุทธรณ์คำสั่งไว้โดยเฉพาะก่อนนำคดีมาฟ้องต่อศาล ตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง ศาลปกครองจึงไม่อาจรับคำฟ้องของผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณาได้